ช่วง Inside World of Speed สนับสนุนโดย Toyota Gazoo Racing เริ่มต้นกันที่ทีมแข่ง Toyota Gazoo Racing Thailand ที่นอกจากจะเดินหน้าล่าความสำเร็จในการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบในประเทศทุกรายการแล้ว ยังเสริมแกร่งทีมแข่งแรลลี่ปี 2024 ด้วยการดึงตัวจุ๊บซ่าณัฐพลอังฤทธานนท์แชมป์เอเชียครอสคันทรีแรลลี่ 6 สมัย มาผนึกกำลังร่วมกับอีก 2 นักขับมือเก๋า อย่างจลัดแจ้งกมลกุลชัย และมานะพรสิริเชิด ภายใต้รถแข่ง Toyota Hilux Revo 2.8 GR Sport ที่พัฒนาเพื่อลงแข่งขันสนามทางฝุ่นในปีนี้ ซึ่งล่าสุดณัฐพลประเดิมผลงานกับต้นสังกัดใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการนำ Hilux Revo 2.8 GR Sport คว้าชัยให้กับ Toyota Gazoo Racing Thailand ในการแข่งขัน Thailand Reed Rally Championship สนามที่ 2 ได้สำเร็จ
สวัสดีครับ ผมณัฐพล อังฤทธานนท์ครับ หรือจุ๊บซ่าครับ ขับรถทีม โตโยต้ากาซูเรซิ่งไทยแลนด์ครับผม ปีนี้ลงแข่งรุ่น T1 ครับดีเซล open ครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวครับผม เครื่องยนต์แรงมากครับ แล้วก็มีhandling ที่ดีครับ สมรรถนะรถดีครับ เป้าหมายในปีนี้คือหวังทีมให้เป็นแชมป์ครับ และตัวผมเองถ้าทำได้ก็จะเป็นแชมป์overall ครับ
ต่อกันที่กิจกรรม Yamaha Championship 2024 ที่จัดขึ้นเป็นซีซั่นที่ 7 ภายใต้ความร่วมมือของ Yamaha Thailand Racing Team และ Yamaha Riders Club Thailand ที่เปิดฉากสนามแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ณ พีระเซอร์กิตพัทยา จังหวัดชลบุรี โดยการเปิดประสบการณ์การแข่งขันสุดพิเศษให้กับลูกค้า Yamaha ได้สัมผัสถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของ Man and Machine ถือเป็นกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตที่รวมผู้ใช้จักรยานยนต์เข้าร่วมแข่งขันมากที่สุดของวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย ซึ่งในงานนี้มีการประกาศผู้โชคดีร่วมทริปบินลัดฟ้าไปเชียร์ทีมแข่ง Yamaha Thailand Racing Team ในศึก World Super Sport Championship ที่สนามมิซานโนเซอร์กิตประเทศอิตาลี ช่วงวันที่ 15-16 มิถุนายนนี้อีกด้วย ขณะที่การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ อิเดมิตสึ Super Turbo Thailand 2024 ที่จัดขึ้นภายใต้การสนับสนุนของบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด ร่วมกับผู้จัดสามมงกุฎ Racing Project ดวลความเร็วสนามที่ 3 และ 4 ไปเมื่อวันที่ 18-19 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ สนามแข่งจังหวัดบุรีรัมย์ โดยในรุ่นไฮไลท์อย่าง Super Turbo Thailand ชัยชนะตกเป็นของชัยชวีคงเทศจาก Rev Spec Racing Team ที่คว้าชัยด้วยเวลา 21 นาที 20.504 วินาที ส่วนสนามที่ 4 ณัฐพงษ์ล้ำเลิศประเสริฐกุล จาก Star Performance ออกตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบซิ่งนำม้วนเดียวจบด้วยเวลา 21 นาที 30.408 วินาที ทั้งนี้ศึก อิเดมิตสึ Super Turbo Thailand 2024 สนามที่ 5 และ 6 จะดวลความเร็วเพื่อตัดสินแชมป์ประจำปี ระหว่างวันที่ 27-28 กรกฎาคมนี้ที่สนามบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ด้านบริษัท S63 Project จำกัด เตรียมระเบิดความมันกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ รายการ PT Magnetron Racing Series 2024 จัดเต็ม 3 สนามกับ 7 race เริ่มต้นสนามแรกสุดสัปดาห์นี้ที่บุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจากนั้นจะเข้าสู่สนามที่ 2 ในวันที่ 29 สิงหาคม ถึงวันที่ 1 กันยายน ณ สนามบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตส่วนสนามตัดสินแชมป์จะแข่งในรูปแบบ street circuit ช่วงวันที่ 17-20 ตุลาคม ที่จังหวัดสงขลา ทั้งนี้มีการเปิดเผยว่าในการแข่งขัน PT สงขลากรังปรีจะมีการเปิดตัวรถแข่ง prototype คันแรกของไทย ในชื่อแบรนด์เทราซึ่งเป็นรถที่ออกแบบโดยวิศวกรคนไทยทั้งหมด ใช้เวลาสร้างมากว่า 3 ปี เพื่อเตรียมส่งเข้าร่วมแข่งขันรายการในประเทศ และรายการต่างประเทศในปี 2025 รวมถึงพัฒนาต่อเนื่องเป็นรุ่นการแข่งขัน Official ในอนาคตอีกด้วย ปิดท้ายกันที่ผู้ประกอบการชิ้นส่วนยานยนต์ย่านวรจักรนำโดย SST Auto Parts โดยสหสินไทยยนต์ ร่วมกันเปิดตัว Auto Evo ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร ที่ตอบโจทย์การบำรุงรักษาสำหรับผู้ใช้งานรถยนต์ทุกประเภท อาทิของเหลวในรถยนต์ ระบบช่วงล่าง ระบบเบรก และระบบแอร์ โดยเครื่องมืออันทันสมัย โดยมีวิศวกรผู้ชำนาญการ ทั้งนี้ Auto Evo เกิดจากการรวมตัวของผู้ประกอบการชิ้นส่วนยานยนต์ย่านวรจักรที่ดำเนินกิจการมากว่า 80 ปี ตั้งอยู่ที่ซอยฉิมพลี 1 ตลิ่งชัน สนใจสอบถามเพิ่มเติม นัดเข้ารับบริการ Auto Evo โทร 063-992-9664 เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 18 น.